นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Suzuki Swift รุ่น หนึ่งจุดสอง GA CVT ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เจ้ารถสปอร์ต compact car คันนี้ โดดเด่นเหนือกว่าใครนั่นเอง แน่นอนสำหรับเครื่องยนต์ Suzuki ส่งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง Dualux เจ อี ที รหัส เค สิบสอง เอ็ม สี่ สูบ ดี โอ เอช สี่ หนึ่งจุดสอง ลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี เป็นเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดจาก Suzuki โดดเด่นด้วยระบบหัวฉีดคู่ หนึ่งจุดสอง Dualux เจ อี ที เอามาชูเป็นจุดขายที่โดดเด่น สมคอนเซปต์ พร้อมดีไซน์สปอร์ตคงเอกลักษณ์ ดี เอ็น เอ ของ Swift กับเทคโนโลยีอันทันสมัย ช่วยในการขับขี่ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน เช่น จอสัมผัส Suzuki Smart Connect ขนาด เจ็ด นิ้ว ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector กระจังหน้า กันชนหลัง และไฟตัดหมอกที่แสนสปอร์ต ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี เป็นรถอีโคคาร์อีกคันที่ออกแบบมาได้ดูน่าใช้มาก